สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เซามนีเฮาผ้าพีผ้านองนะคะ มาที DCR Farm ค่ะ พิกัดฟาร์มอยู่บ้านโคกสูง ตำบลยาง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะอาพี่น้องคะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาชมงัวงามและสายพัฒนานะคะ สายพัฒนาเริ่มแรกค่ะอเมริกันบราห์มันค่ะ เป็น เอฟ หนึ่ง นะคะ ผู้ใดที่กำลังมองหาสาวน้อยค่ะ ไว้เลี้ยงไว้พัฒนานะคะ ตัวแรกแหกมาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะวัยสิบเอ็ด เดือนนะคะ หนังหนาค่ะพี่น้องเมืองไทยนะหนาเลยค่ะ โครงสร้างมาดีค่ะ ตัวนี้พันธุกรรมดีนะคะ หนาลึกนะคะ กระดูกแข้งขาใหญ่ท้ายหนาหนาเลยนะคะ เป็นลูกสาว เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะคะวัย สิบเอ็ด เดือนค่ะ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะคะ สถานะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวนี้นะคะ เปิดไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะบ่มีตำหนินะคะ โคนหางใหญ่ๆเลยนะคะ เนื้อหนังมาดีพันธุกรรมดีค่ะ โครงสร้างดีนะคะ ยับยับย้อยย้อยเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ลึงสะดือลากยาวกระดูกแข้งขาใหญ่ดีนะคะ โครงสร้างมาดีค่ะพี่น้องพันธุกรรมดีบ่มีตำหนิค่ะ รับประกันตำหนิให้เลยนะคะ ดูเนื้อหนังค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ ตัวนี้หนาลึกค่ะ number สองแปดสามนะคะ ตัวนี้เปิดไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ไม่มีตำหนิค่ะ เป็นลูก เค เอฟ สามสิบเอ็ด วัย สิบเอ็ด เดือนนะคะ ตัวต่อไปนะคะ สายเทาค่ะพี่น้อง สายเทาตัวนี้ค่ะ วัยเจ็ดเดือนนะคะ จะเข้าเจ็ดเดือนนะคะหกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนค่ะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สายเทาตัวนี้สวยๆเลยนะคะ ลูกสาวโรนัลโดนะคะ ตัวนี้ค่ะ ความสูงน้องอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ number สองแปดสองค่ะ ตัวนี้สวยค่ะ มีความหนาลึกเช่นกันนะคะ กล้ามเนื้อขาใหญ่ๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ลึงสะดือลากยาวสวยค่ะ ไม่มีตำหนิโครงสร้างมาดีเลยค่ะ พันธุกรรมดีนะคะ สายเทาโบ๊ทตัวนี้นะคะ เปิดราคาเบาๆค่ะ เปิดไว้ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ต่อรองได้คือกันค่ะพี่น้องเมืองแผ่นหลังนะคะบ่มีตำหนิค่ะ ผู้ใดที่กำลังมองหาสาวหน่อยไว้เลี้ยงนะคะ ตัวนี้ค่ะ กล้ามเนื้อขาใหญ่ๆเลยค่ะ พี่น้องบ่มีตำหนิค่ะ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วัยหกเดือนนะคะ วัยหกเดือนสูงร้อยยี่สิบห้าค่ะพี่น้อง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นลูกกำพร้าค่ะพี่น้อง เอามาขายน้ำมูค่ะ ตัวนี้ลูกกำพร้านะคะ ลูกกำพร้าเลยนะคะบอมีใบหลอดค่ะ แต่ว่าเนื้อหนังน้องก็ดีคือกันค่ะ ตัวนี้เปิดไว้ที่ ยี่สิบค่ะพี่น้องต่อรองได้ค่ะ เปิดไว้ที่ยี่สิบค่ะพี่น้องราคาเบาๆเกษตรกรจับต้องได้เลยจ้าตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ผู้ใดอยากเอาน้องไปเลี้ยงดูค่ะในเบื้องเนื้อหนังกามาดีคือกันค่ะ ตัวนี้เนาะ เนี่ยค่ะ วัยห้าหกเดือนเนี่ยค่ะ พี่น้องเนี่ยค่ะ หนังหนาค่ะพี่น้องตัวนี้นะคะ หนังหนาค่ะสำหรับคนงบหน่อยนะคะ เปิดไว้ที่ยี่สิบนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ ถ่ายหน้าหนาโค่นหางง่ายๆค่ะตัวนี้นะคะ สำหรับผู้ใดที่งบหน่อยๆค่ะเอาไปเลี้ยงนะคะ ตัวเมค่ะ เนี่ยค่ะ ออกแม่แพร่ลูกก็ได้ทึ่นขึ้นค่ะราคาเบาๆนะคะ ตัวต่อไปค่ะ เป็นเม็ดสีแดงประดู่เลยนะคะ เม็ดสีบักตาซุกจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นลูกสาวของช็อกโกแลตนะคะ ตัวนี้ค่ะ วัยสิบเอ็ดเดือนเช่นกันค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ number นะคะสองแปดศูนย์นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้โครงสร้างมาดีค่ะ เนื้อหนังดีเช่นกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เปิดไว้ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้สวยนะคะ ตัวนี้เม็ดสีดีมากๆเลยนะคะทำเขาหายเรียบร้อยค่ะ สถานะน้องกับ เอ็ม หนึ่งค่ะพี่น้อง ความสูงน้องอยู่ที่ร้อยสามสิบบวกค่ะพี่น้องคะ เนี่ยค่ะ เป็นลูกของช็อกโกแลตนะคะวัยสิบเอ็ดเดือนนะคะ ไม่มีตำหนิค่ะรับประกันให้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่อยากได้สาวหน่อย ทั้งสี่สาวค่ะยกชุดไปเลยก็ได้ค่ะ ไปเลี้ยงนะคะสำหรับผู้ใดที่งบหน่อยก็เอาไปเลี้ยงได้เลยค่ะ พี่น้องคะเนี่ยค่ะ ยกชุดลดพิเศษเลยนะคะสี่สาวนะคะ ชุดจัดตั้งฟาร์มค่ะมิตรโตแม่ค่ะ พี่น้องคะเอาไปออกแม่แพรลูกนะคะตัวต่อไปก็เสียหายลูกเป็น เอฟ สอง นะคะ สายพัฒนาค่ะ ไปสู่เลือดร้อยเลยนะคะ พี่น้องคะนี่ค่ะ เนื้อหนังมาดีเลยค่ะเนี่ยค่ะ DCR Farm นะคะ แต่ละตัวท่านใดที่สนใจนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด ค่ะ พิกัดฟาร์มอยู่ที่บ้านโคกสูง ตำบลย่าง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทักแชทมาที่ เฟซบุ๊ก หลักเลยค่ะ ดวงใจบัวงามเป็นภาษาไทยค่ะ สิขึ้นไว้ให้หน้าจอนะคะ พี่น้องท่านใดที่สนใจ อยากได้ตัวแม่ทั้งสี่แม่สี่สาวหน่อยเนี่ยค่ะ ไปพัฒนาไปเลี้ยงไว้นะคะ ให้ออกแม่แพรลูกเป็นชุดจัดตั้งฟาร์มเฮากับรถให้พิเศษค่ะพี่น้องคะเนี่ยค่ะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ ทวนอีกรอบนะคะ ตัวนี้ค่ะไว้ สิบเอ็ด เดือนเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เปิดไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเนื้อหนังดีๆเนี่ยค่ะ เลี้ยวตัวต่อมานะคะ เป็นสายเทาโบ๊ทนะคะ number สองแปดสองเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วตัวเม็ดสีแดงประดูสอง number สองแปดศูนย์เปิดไว้ที่สามหมื่นเก้าพันบาทค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะเม็ดสีดีๆ เนื้อหนังดีๆค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ตัวถัดมานะคะ ตัวน้อยค่ะ ลูกกำพร้าค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ผู้ใดอยากได้ไปไว้เลี้ยงนะคะ หนังก็ดีคือกันค่ะ ตัวนี้เศร้าค่ะเศร้าถดถวนเลย เปิดไว้ที่ยี่สิบนะคะ พี่น้องคะเนี่ยค่ะ ทั้งหมดสี่สาวนะคะ ทั้งหมดสี่สาวเลยนะคะ พี่น้องว่ามีตำนี้ค่ะ รับประกันให้เลยสาวน้อยนะคะ ที่มีอนาคตไปเลี้ยงไว้ค่ะ เป็นสายพัฒนาค่ะพี่น้องคะเนี่ยค่ะ เอาไปพัฒนาค่ะ ไปต่อยอดเป็น เอ สอง เอ สาม ต่อไปเนาะซื้อสู้เลือดลอยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ฝากไว้นำเด้อค่ะพี่น้องคะเนี่ยโอ้โคนหางไงค่ะอีหลีค่ะพี่น้องตัวนี้เนื้อหนังหนาค่ะ หนาดีขึ้นมากก็มูเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะอู้กระดูกหมูค่ะตัวนี้นะคะ ตัวนั้นกระไดโค้งสร้างท้ายสะโพกกันนะเช่นกันซ้ายเท่ากับมาดีคือกันค่ะหนังหนาสาวใหญ่เลยค่ะสาวหน่อยกับหนังดีค่ะพี่น้องค่ะบ่ผิดหวังค่ะ ทั้งสี่สาวนี่นะคะ ผู้ใดอยากได้ไปไว้เลี้ยงค่ะ ออกแม่แพร่ลูกก็เป็นเงินเป็นทองให้เฮาแล้วค่ะเอาพี่น้องคะฝากไว้นำเด้อค่ะเนี่ยค่ะ โทรมาที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งสี่สามเจ็ดห้าหนึ่งเก้าเจ็ด เฟซบุ๊กหลักดวงใจบัวงามเป็นภาษาไทยค่ะ นี่ค่ะง่วงงามสายพัฒนาบ่ควรพลาดค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดที่สนใจทักเข้ามาค่ะ